น็อตควงแฟนสาวเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชก่อนวิวาห์ คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับหนุ่มหล่อน็อตอัครณัฐ อริยฤทธิ์วิกุล หรือน็อตที นักแสดงและพิธีกรรายการเวคคลับ ที่เคยมีข่าวดังจนได้รับฉายาน็อตกราบรถกู ล่าสุดมีภาพน่ารักน่ารัก หนุ่มน็อตได้ควงว่าที่เจ้าสาวอีฟอรัชพรไปเข้าเฝ้า กราบขอพรสมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่ โดยที่หนุ่มน็อตได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ถือว่าเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิต ข้าพเจ้านายที อริยฤทธิ์วิกุล และนางสาวอรัชพร ธินพงศ์ได้เข้าเฝ้าถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อกราบขอพรและรับประทานน้ำพระพุทธมนต์ ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารทั้งนี้หนุ่มน็อตจะเข้าพิธีแต่งงานกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ